ผู้หายเถี่ย
มองตรง
หมู่อะไรนะ
หมู่กำลังแรงมาได้รับการฝึกแล้วครับ
มีกี่คนสมาชิก
สมาชิกมีมี
เพลงอะไรอ้าว
มีครับกับว่ามาแล้ว
เอาเพลงยังมา
อะไร
เอามาเอาไป
ผ้าอะไรนายธนาเทพไม่ต้องรอดก็ได้
อาจารย์ลองเลยนะครับว่ากันเต้นซื้อ
คนใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ย
เย่ได้แล้ว
ผ่านไหม
ว้า
อ้าวไม่ผ่านอีกหนึ่งรอบ
ลองน้ำตัว
ไม่พร้อมกันไม่ไม่ร้องเพลงเลย
เบียด เบียด อุ้ยอย่างวะเฮ้ยเต้นกับว่าเต้นยิ้มแต่กอง
เอาผ่านไหมผ่านไหม
ท่าเลยค่ะอาจารย์
เอาผ่านผ่านผ่านอ่าต่อไป
มาจ้าไป
เดี๋ยวจะเพิ่งเข้า
บ่มีเอาดอก
เอาวางไม้ก่อนวางสัมภาระ
ไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาให้รอดหรือยังล่ะรอเพื่อนก่อน
ใครบ่มีกลับมานี่
อันนี้กันนี่
เสียไปแล้วล่ะ
ไปกันนะ
น้องกับน้อง